สวัสดีค่ะ หนังหน้าโรง Movie Update อี พี นี้เรามาโฟกัสกันกับหนังไทยทั้งหมด สาม เรื่องที่กำลังจะเข้าฉายในเดือนตุลาคม แล้วก็เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ สาม เรื่องที่เรานำมาดู trailer วันนี้ประกอบไปด้วยเรื่อง
ธี่หยด สอง
ธี่หยด สองเกือบไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่ สอง คือเรื่อง
วัยเป้งนักเลงขาสั้นสอง
เออแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยตัว teaser ออกมาเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่อง
สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ Run Run
เออ สุขีนิรันดร์ Run Run นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวอย่างของแต่เรื่องจะเป็นยังไงนะคะ แล้วมาดูกันว่าเราอยากดูเรื่องไหนที่สุด มาลุ้นกันว่าเราอยากดูเรื่องไหนที่สุดนะคะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ
อยากดูเรื่องไหนคะ
ใช่มาคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะคะอ่ะมาเรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
พอน้องกูไปแล้วอย่าเอามาคืนแล้วกัน ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาดจนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
แล้วความตายมาไวเลย
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไปสามปีแล้ว
ลุงพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึงว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้าน คอยจับจ้องพวกเราอยู่
นักแสดงช่องสามยกแผงเลยอะ
พี่ยักษ์สัญญากับพี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าลงไป อย่าลงไป ตะเคียนตะเคียน
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่น
ว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ยยักษ์
อุ้ยแรงมาก
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้ายักษ์ยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ แม่ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่าง
อุ้ยว้าย
ตายหากันทุกคน
ทุกคนดูเจ็บตัวหมดเลยอะเน้นแทง เน้นแทง
แม่อยู่ไหนลูก แม่ อีผีเหี้ย
มองไม่เห็นได้เลย
มึงเอาลูกกูคืน
แม่ไม่เห็นน้อง
แม่ช่วยยายด้วยเย้
ผีกวนตีนเนี่ยนะเรื่องเนี้ย
เจ๊ แยมทรมานเหลือเกินเจ๊ช่วยแยมด้วยนะ เจ๊จะช่วยแยมยังไง
วาย แยม
แยมอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แยมนะ
อ๋อไปอยู่ร่างใหม่แล้วเหรอ
นี่
ว้าว
โอ้หนังผี ไอแม็ก เหรอ
เออ
มันยาวเนาะแต่เราตรงนั้นนะ แยมอยากได้ร่างเจ
จริงๆมันควรจะตึ้งเนาะ
กูอยากได้มึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันดูแบวนิดนึงอะ
แกไหนไหนไหน
แยมอยากได้ล้างเจ
อุ้ยแต่
เอาล้างเจ
แบบว่า
ได้ไหม
ผีแบบเนี้ยทำให้เราสติไม่ดีเอาจริง
ผีกวนตีน
ใช่ผีธี่หยดคือผีกวนตีน
แบบยิ่งเจอยิ่งโมโห
อย่างเงี้ยเออ
เออ
มันไม่ได้แบบมาหลอกเราแบบให้หลอนแล้วเราแบบอุ้ยกลัวเลยนะแต่อันนี้มันคือแบบ
มันเป็นผีอยากโดนตีอ่ะ
เออ
เป็นผีอยากเป็นผีกวนประสาทอ่ะ
เออ
เป็นผีอยากให้เราเอาปืนยิงอ่ะ
ถ้าเป็นเวเป็นเวหนังตลกมันก็จะเป็นผีแบบเราแบบเผลอถีบอะไรอย่างเงี้ยไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ action เลยนะเนี่ย
คือแบบ action อย่างที่ฉันเคยบอกว่าตอนธี่หยดหนึ่งเนี่ย ก็คือ action เลย
เออ
ณเดชน์ก็คือแบบไล่ตีผี ยิงผี
ตีผี
กระทืบผีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ดูเหมือนจะแบบมากขึ้นจากที่ฉันฟังสัมภาษณ์ไปอะนะครั้งนี้ทุกคนก็คือเหมือนแบบรับบทหนักขึ้น เพราะเหมือนแบบธี่หยดสองเนี่ยคือสามปีหลังจากนั้น
อ่า
หลังจากธี่หยดหนึ่งหมายถึงว่าในเรื่อง
เออเออ
เออ ก็คือหลังจากที่แย้มแย้มตาย
อืม
เหมือนทุกคนแบบว่าพร้อมรับมือกับเจ้าตัวนั้นแหละแต่ทุกคนออกรบแบบ
อืมแต่ว่าก็จะมาในรูปแบบต่างๆ
แต่จังหวะที่
เพื่อกวนเรา
จังหวะที่แม่จูงมือลูกไปแล้วสักพักหนึ่งกลายเป็นผีอ่ะ
เออ
น่ากลัวจริง
น่ากลัวจริงนะ
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ผีปะเนี่ยหมายถึงว่าไม่ว่าจะไม่ว่าจะใครที่แบบอยู่ในเรื่อง เอ้ย ผีปะวะ เรากำลังคุยกับผีปะวะ
โกรธปะ
เออ อะไรอย่างนั้น
โกรธปะคะ
แต่เมื่อกี้นี้น้องดูรับมือได้ดีอ่ะ
นีน่าเหรอ
เออ
น้องดูสู้เนาะ
เออ แบบว่ารู้ว่าเป็นแล้วต้องจัดการกับมันไม่ใช่แบบเฮ้ยกลัวแบบ
ก็เอาล่มเจาะตาผีไปเลย
เออ
เชิด
เลิศ
อืม
รอบนี้เขาจะยังไง เพราะเหมือนแบบเขาก็เหมือนจะเล่าจักรวาลที่เหลืออีก เพราะเหมือนตอนภาคหนึ่งเนี่ยก็ยังเล่าไม่หมด อืม
อุ้ยแต่ถ้าถ้าถ้ากล้าเข้า ไอแม็ก เนี่ยก็ถือว่าเก่งนะ ถือว่าแบบมีอะไรอยากโชว์นะ ก็ต้องไปดูว่าเขา
งานภาพ
เออ ก็ต้องไปดูว่าเขามีอะไรโชว์ใน ไอแม็ก นะ แต่จริงๆ แต่จริงๆ แล้วความใหญ่โตอะมันทำให้เปิดประสบการณ์จริงๆ
เออ
อย่างน้อยมันทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบสยองกลัวอะไรเงี้ย เออ มากขึ้นอะไรเงี้ย
เออเขาตั้งใจทำผีมาแล้วเนาะ
ใช่
ก็ไปดูกัน
แล้วเนี่ยแล้วไอ้ใน ไอ แม็ก เวลาเสียง sound effect มาทีอะเก้าอี้สั่นนะ
ถูก
พื้นสั่นนะ เอออ่ะเรื่องนี้ธี่หยดสองเข้าฉายวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ ซึ่งก็อีกวันสองวันนี้เอง ก็จะเข้าฉายแล้วก็ยังไงก็ไปเป็นกำลังใจให้ธี่หยดสองด้วยว่าจะทำผลงานได้ดีเท่ากับภาคแรกหรือเปล่า
อ่า
นะคะอ่ะสำหรับเรื่องต่อไปเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่คู่สังคมไทยมาช้านานนะคะ
เออ
เป็นอ่าจักรวาลวัยเป้งนักเลงขาสั้นของเขา ตอนนี้เขามาอะไรภาคสอง
เออ
อ่า
แล้วทำไมฉันรู้สึกว่าเขาอยู่กับเรานานวัยเป้งนักเลงขาสั้น
ได้
สองนะคะ
ได้อะไรได้ผ่านการตรวจพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วภาพทั้งหมดนี้เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบเพราะฉะนั้นเติ้ลจะเดินถือไม้ออกไปตีใครไม่ได้นะคะ
ห้ามลอกเลียนแบบ
น่ากลัวมาก
จริงๆไม่ต้องขึ้นต้นก็น่าจะพิจารณาได้ว่าหนังพจน์อานนท์เป็นยังไงนะแต่ว่าอันเนี้ยเขาก็ทำมาให้เด็กดูแหละเพราะว่ามันเป็น
ใช
อืม
เป็นช่วงที่ยังไม่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีไง
่
ตายตายแล้ว
เป็น disclaimer
พี่เป้เขาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยในเรื่อง ต้องเรียนจบหรอปะ
เรื่องนี้นะคะวัยเป้งนักเลงขาสั้นสองจะเข้าฉายวันที่ยี่สิบสามตุลาคมปีนี้นะคะ
อ่า
เป็น disclaimer นะ M Studio
สองเรื่องติดเลยนะเอ็ม
อ๋อเป็นเจนใหม่เจนใหม่
เออ
เวลา แปดนาฬิกา
เอ
เออเจนใหม่เจนใหม่
น้องโยฮันใน
อ
TikTok ไงน้องคนเนี้ย
โหดมาก
เนาะมาตีในโรงเรียนเลยอ่ะ
สิบปีผ่านไป
โอ้ยแล้วพี่เป้งไปไหนอ่ะ
มึงเขามาตีกันในโรงเรียนเลยอ่ะ
เออ
อ๋อกางเกงสีสีคนละสี นี่ไงเจนหนึ่งปะ
ใช่ใช่ปะ
รอเฮียอะไรอ่ะกระทืบมันเลย
อุ้ย
เป้กลับมาแล้ว
เอานี่ไงพี่เป้งกลับมาแล้วใส่ชุดนักเรียนเหรอ
กลับมาชุด เรียนไม่จบกูว่า
ไอ้เป้ง มึงกลับมาทำไม กลับมากระทืบพวกมึงไง
วาย เออ
เออ บอสกับบอสตีกันละ
ฉีกทุกกฎของ trailer จริงๆอะ
อืม
ปกติ trailer เราจะต้องได้เห็นเนื้อเรื่องใช่ปะ
เออแต่นี่ไม่
เราต้องได้เห็นอันนี้ไม่แบบพี่เป้งกลับมามีเด็กนักเรียนกลุ่มใหม่มาตีกันสิบปีผ่านไปก็ยังตีกันอยู่ประเทศไทยว่าตีกันถึงในโรงเรียนพอตีกันเสร็จแล้วปุ๊บพี่เป้งกลับมาแล้วจ้าแค่นั้นเลย
อ่า
อันนี้คือ teaser ปะ ของกูอะ
เออ
ของฉันบ้านฉันเรียกว่า teaser นะเออของฉันอะเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยถ่ายทำยากมากอะไรคืออุปสรรคหลักรู้ปะ คิวนักแสดงเพราะเด็กเรียนหนังสืออยู่ด้วย
อ่า
กว่าจะหาวันคิวทุกคนรวมตัวกันได้เนี่ยยากมากอันนี้
ถ่ายตั้งแต่เด็กจนแก่
ใช่อันนี้
ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
ถ่ายนานจริงแล้วก็แบบยากจริง
ถ่ายได้แค่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืมเด็กแบบคิวกันยากแล้วก็ปวดหัวคนทำคนทำคิวคือปวดหัวเลย
เยอะเนาะแล้วเด็กผู้ชายรวมตัวกันอ่ะ
ใช่เราไม่ใช่อะไรไหนจะเอ็กต้าต่างๆอีกแบบเด็กเป็นร้อยคนนะมึงกองนึงอ่ะ
เขาบอกว่าทำยากทำยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่พจน์นะ
ใช่
และทีมงาน
วัยเป้งนักเลงขาสั้นสองนะคะ
น่ากลัวเนอะ
ใครสนใจก็ไปดูบุกันนะคะสำหรับวัยเป้งนักเลงขาสั้นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะอ่าแล้วก็เรื่องต่อไปเรื่องสุดท้ายอันนี้เพิ่งออกมาเลยเมื่อ
ล่าสุด
ล่าสุดเลยวันนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นหนังจาก GDH นะคะ
ว้าว
นั่นก็คือเรื่อง สี่ศูนย์สี่
สุขีนิรันดร์
ลันลัน
เออสุขีนิรันดร์จุดจุดๆลันลันนะคะเออเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ นิรันดรโฮสเทลเหรอ
เอ๊ะ
ตาเหนิง
หรอ
ใช่ตาหนึ่ง
ยายหมวย
อ้าว
โอ้ยไม่ได้ดูหนังพี่เต๋อนานมาก
เนาะ
ใครอ่ะมาไทย
เฮ้ยเขาเคยเจอกันมาก่อน
เจอกันเอ ที เอ็ม
ไอ้
ห้องว่างไหม
เจ้าแบบไหนเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่
เอาเตียงเดี่ยวใหญ่ๆเลย
เอามีอ่างหรือแค่ฝักบัว
โตแล้วอะ
แค่ฝักบัวก็พอ
เอาน้ำฝอยหรือน้ำแรง
น้ำแรง
เอาแรงพอสะกิดหรือแรงพอสะดุ้ง
เอาแบบสะดุ้งมาเลย
เราควรเข้าไหมเนี่ยโรงแรมที่มันมีฝุ่นเกาะอะ
เออ สักทีอะโอ้ย
สะดุ้งหมด
หมด
อ่ะแล้วเหลือห้องแบบไหนบ้างอะ
หมดทุกห้อง
เฮ้ย
เรา
ไม่น่าเชื่อ
อุ้ย
ดูลางๆน่าจะว่างทุกห้อง
เออ สภาพเนี้ยเต็มได้ไงวะ
ต้องหูตำรวจมาก
เหลือห้องหนึ่งเอาไหม
โอ้โห
สวยมากขนาด
หยุด รอแป๊บ
แต่ห้องเนี่ย เช็คอินแล้วไม่รับเช็คเอาท์
อ๋อ
ไม่รับเช็คเอา เรื่องขาดทุนแย่เหรอ
Run
โอ้ย
Run
เต้าหูสนุกได้เลยอ่ะ
แล้วมีสี่คน
สี่ศูนย์สี่ สุ
ขีนี่รันรันรัน สนุกมัน รันแบบตะโกน
ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์สั้น
เอ
อ่าเออ
จริง
อ
สั้นจริง
สุขีนิรันดร์ RUN RUN
อืม
หรือว่าชื่อเต็มก็คือ สี่ศูนย์สี่สุขีนิรันดร์
สุขีนิรันดร์รันรัน
RUN RUN แต่ว่านิรันดร์นี่เป็นนิรันดร์จุดๆๆนะ
อืม
ภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดจาก GDH GDH นี่ถือว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ GDH เขามีบาดแผล หมายถึงว่าเขาแบบเขาเขาจะไม่ทำหนังที่มันเป็นหนังแบบอย่างเงี้ย เขาจะไม่ทำเลย เข้าใจปะเออ แล้วตอนนี้เขาก็กลับมาแบบว่ากลับมาแบบ
รัน
เออกลับมาโซนเดิมของเขาแล้ว ได้ผู้กำกับที่ไม่เคยกำกับให้ GDH มาก่อนปะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เออพี่พี่เท่าเท่าที่เห็นพี่เสือเออเท่าไม่เคยกำกับให้
พี่เสือเล็ก
GDH มาก่อนอะไรเงี้ย
ส่วน
อืม
เออ
ใหญ่เหมือนพี่เสือเล็กเขาจะมีชื่อเสียงในด้านของการแบบกำกับ เอ็ม วี หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม อืม
สามารถกว่าเราจะเห็นเขาใน part นั้นมากกว่าพิชยะเสือพิชยะเออ
อืมใช่เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบว่ารสชาติของ GDH ที่เราเคยได้รับรู้มาปะจริงๆหนังไทยอ่ะที่มันที่ช่วงที่มันบูมมากๆอ่ะเออคือ
ยุคเฟื่องฟูคือมาแนวนี้
คือแนวนี้
ตอนที่เราเด็กๆอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่า วงการหนังไทยอ่ะสนุกมาก
อืม
เออ
เพราะว่าแบบแบบ มันทั้งแบบตลกทั้งแบบว่าแล้วก็น่ากลัวบ้านผีปอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะโกยเธอโยมโกยเธอเกอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันมี อืม คือคือ ใช่คือถ้าเราดูแบบว่าอ่าประวัติศาสตร์หนังไทยเนาะที่แบบคอยสังเกตมาเนี่ยอ่าหนังไทยอ่ะที่เป็นหนังตลก comedy สมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นหนังคนหนังตลกโดยตลกโดยการเล่นมุกใช้มุกอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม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 
GDH อ่ะที่มันแปลกใหม่ขึ้นมามันใช้การตัดต่อเข้ามาช่วยก็คือช่วงที่เห็นได้ชัดๆก็คือช่วง เอ ที เอ็ม หรือว่าช่วงอะไรพวกเนี้ย
ไอ้นั่นเนี่ยอะไรนะ ที่เป็นเพลงอ่ะ
อ๋อ
ที่พี่ไอเล่นอ่ะ
I find thank you love you
เออ I Fine Thank You Love You อันนั้นคือ
อืม
fever มากเลยนะ
ใช่ที่แบบว่าเออมันมีมุกด้วยแล้วมันมีการตัดต่อด้วยอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรตัดต่อโดยการใช้
I love you
sound effect หรือต่อโดยการใช้นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยให้มันแบบว่าสนุกมากขึ้นใช่มี sound แบบหลังจากผ่านหลานมาหลังจากผ่านวิมานหนามมาย้อนกลับมาอีกแล้วย้อนกลับมาเป็น
อืม อืมมีเพลงประกอบสนุกสนุก
GDH ในแบบที่เราเคยรู้จักอะไรเงี้ยเออซึ่งมันเป็น original ของเขานะเข้าใจปะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นลายเซ็นของเขาที่เขาเคยทำได้ดีมากเงี้ยเรากลับพอเขากลับมาทำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเราก็รู้สึกว่าน่าจับตามอง ว่าจะทำให้มันสนุกได้แค่ไหน
ใช
เพราะว่ายุคสมั่ยมันเปลี่ยนไปแล้วอะ
อ่าฮะ
สมัยนั้น เอ ที เอ็ม คือสนุกมาก I Fine Thank you Love You ก็คือสนุกมาก ดูในโรงก็คือแบบขำ
อืม
อืม
ขี้แตกขี้แตนอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนแบบรอได้ดู
หรือแบบพี่มาก
เออพี่มากอะไรเงี้ยก็สนุกมากอะไรเงี้ย
พี่มากพระโขนงอะไรเงี้ยเออ
แต่ซีนที่น้องสองคนเข้าคู่กันอ่ะมันเป็นซีนในตำนานไหมเหรอที่ขายปืนอ่ะ
อ๋อ
พี่เต๋อกับ
เธอจำได้ป่ะจากเรื่องเรื่อง
ใช่ใช่
อา
หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่เขา
ไทย
เออ
ทำซ้ำ
ก็
อ่
ไง
เอ ที เอ็ม
เหมือนสิบกว่าปีแล้วปะอาไทย
า
ใช่
เออ
ยังเด็กมากอยู่เลยอา
ใช่
ใช่ใช่
ไทยอายุเท่าเท่าเราอ่ะ
ตอนนั้นขายความเด็กขายความเด็กแสบแหละอะไรเงี้ยแล้วน้องก็แบบว่าตลกอ่ะอืม
เออ เอาแบบไหน อะไรขายปืน
เอาปืนสั้นหรือปืนยาวอะไรเงี้ยอืม
ปืนยาว
นั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆดูมาทั้งหมดสามเรื่องพวกเธอคิดว่าพวกเธอถ้าต้องเข้าไปดูตอนนี้เรื่องไหน
ใช่
อยากดูสุด
ฉันอยากดูธี่หยด
ธี่หยดสอง
เพราะฉันดูธี่หยดภาคแรกมา
เออ
เออฉันอยากรู้ว่า พี่ณเดชน์
อืม
จะมีเวอร์ชั่นอัปเกรดกว่านั้นอีกไหม
อ่
อืม
เพราะว่าภาคแรกว่าโหดแล้วว่าแบบว่า
า
คือผีไม่ว่าผีจะกวนตีนมาสักแค่ไหนพี่ณเดชน์เขาก็เอาอยู่
อืม <laughs>
ฉันอยากรู้ว่าภาคเนี้ยจะยังไง
เขาเป็นหมอผีจอห์นวิกป่ะ
ไม่คือเขาแค่แบบรักน้องมาก
อืม อืม
เออ
รักน้องมากแล้วแบบรักครอบครัวคืออะไรก็ได้มึงอย่ามายุ่งกับครอบครัวกู
เออ
อยากดูธี่หยดเหมือนกัน
ธี่หยดสอง
เรารู้สึกว่าเขาเขาสามารถทำกับอารมณ์เราได้อะจริงๆถ้าเกิดแบบสามารถ
อืม
react ได้อยาก react เลยอะเอาจริงๆเพราะว่ามันดูแบบว่ามันน่าหมั่นไส้อะเออ
อืม
เราดูในโรงหนังเราก็ต้องให้เกียรติเพื่อนเพื่อนร่วมโรงใช่ไหมเราเราอาจจะออกอรรถรสได้ไม่เยอะขนาดที่เรานั่งดูกันแบบเนี้ย
เออ เออ
เออคงแบบเฮ้ยเข้ามันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยมีปะมีปะในโรงมีคนทำอย่างงี้ปะไม่มีเนาะ
ถ้าทำอย่างนี้เราคงคิดว่าเราคงต้องบอกเขาว่าให้อย่าทำอะ
คนโดนด่าเนาะ รบกวนอะเนาะแต่มัน
<laughs> มัน มัน
รบกวน
แบบ
รบกวน
เลยไหมคะ
ดูน่าจะอินไปกับอย่างนั้นนะใช่ไหม
อืมอืม
เดี๋ยวคนนั่งขำ
รอ
อืม
หมายว่าเพราะว่าทุกคนคิดว่ามันน่าจะคือเขาตัด trailer มาให้มันดูผีหลอนแต่พอเข้ามาแล้วมันคือการที่คนต่อยผีกวนตีนอ่ะเข้าใจปะเข้ามาถีบผีกวนตีนแล้วมาสะใจอ่ะทุกคนจะหัวเราะทุกคนจะไอ้นี้มากกว่าว่า
น่ากลัวใช่ไหมเออ เออเออเออ อ่าเออ
อืม
เอ้ยเฮียเอ้ยที่กูกลัวผีอ่ะจริงๆต่อยมันเลยนะก็ได้นี่หว่าอะไรอย่างนั้น
เออ มิติใหม่พี่แบงค์อ่ะ
อืม
วัยเป้งไปเลยนักเรียนนักเรียนเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไวเป้งอยู่แล้ว
อุ้ยทำไมทุกเธอเดาใจฉันถูกล่ะเออฉันคิดว่าน่าจะเป็นวัยเป้งนี่
อ่ะเห็นไหมล่ะ
ใช
แหละที่น่าสน่ใจสำหรับฉัน
พอภาคหนึ่งได้พบแล้วกับใคร
กันเน็ตไงเอ
เอ
อ่า
อ
อภาคนี้เผื่อได้ได้เจอเด็กคนใหม่ไง
ถูกต้องมี
เออ
เขาเล่นนะคะ
เตะตาละ
เน็ตมานะ
เน็ตมานะ
ว้าย
ต้องมา
เห็นลงรูป
ไปดูเลย
อยู่แล้ว
โปรโมท
ต้องไปดู
เ
แล้ว
เลย
ออ
ต้องไปดูเน็ต
เอ้า
อืม
อืมดูเน็ต
ฉันก็ต้อง สี่ศูนย์สี่ อยู่แล้ว
โอ้ย
เพราะว่าเป็นการกลับมาของหนังอ่า horror comedy ของ GDH
อ่า
อยากรู้ว่าจะขำไหม อะไรที่มันเคยขำอะทุกวันนี้มันยังจะขำอยู่ไหมหรือว่ามันจะยังสนุกอยู่ไหมหรือว่าบทมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่
เออ
GDH เขาไม่ค่อยอยากกลับมาทำแต่ตอนเนี้ยเขามาทำแล้วก็อยากกลับไปดูว่าเขามีอะไรมาโชว์
ก็เรียกได้ว่าหนังไทยก็คือคืนเนาะว่าอ่ะอย่างล่าสุดวันนี้ที่เราอัดเนี่ย
อ่า
อืม
ก็เพิ่งมีการประกาศออกมาเนาะว่าหลานม่าเป็น
อ่
วาย
ตัวแทนประเทศไทยใน
า
วาย
การที่เข้าชิงออสการ์
ว้
ว้
นะคะในสา
าว
า
ขาเอ่อภาพยนตร์ต่างประเทศ
ยอดเยี่ยม
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้กับหลานม่ากันเนาะเพราะว่าตัวแทนประเทศไทยนะ
นะ มาด้วย อยากให้เข้าไป ใช่อยากให้เข้าเป็นเป็นนอมินี
เป็นเออเป็นนอมินีเลย
ให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นแบบครั้งแรกหน่อยเพราะประเทศเพราะหนังไทยมันยังไม่เคยได้นอมินีไง
เออ อยากเห็นหน้าบิลกิน
อืม
อืม
ในแบบว่าออสการ์
เอ
อืม
นึกออกปะมึงบิลกินน่ะ
อ
ต้องต้องดูว่าต้องดูว่ากรรมการออสการ์เอเชียเยอะไหมแล้วในเอเชียนั้นน่ะเอเชียจีนเยอะแค่ไหนถ้าเอเชียเอเชียจีนเยอะอะ
สมมงนะ ก็มีสิทธิ์
เขาอาจ เขาอาจดูแล้วเขาจะรู้สึก touch เป็นพิเศษไงเพราะว่าลูกหลานคนจีนหรือว่าคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบเป็นเกี่ยวกับ
เออ
เอเชียฉันว่าเอเชีย
หลานม่าเอเชียอย่างเงี้ยเออมันมันจะแบบมันจะ touch ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นแหละเป็นกำลังใจให้กับ
อ่ะ หนังไทย
หลานมา
แล้วก็หลานมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหนังหน้าโรงด้วยค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย